แต่เก่าแต่เก่า
สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่ครัวแม่รัดค่ะอุ้ยข้าวสวยฮ้อนๆกับหมกปลาหมกปลาลงโตงทีนะ
หนูไม่รู้
ปลา
เออปลาลูกคอก
โอ้ หมกปลาซิวพี่น้องฮ้อนๆประเด็นก็คือ
ห่อนมือติบัดนี้
พ่อก็หิวกันแต่มันยังสั่น
แม่รัดเราแบ่งไว้มันเบิดแล้วหนูมาบ่ทันแม่รัดเราแบ่งไว้เรายังบ่กินหนูก็เลยมาลักเอาของอีแม่อย่าปากเด้อพี่น้องอย่าบอกเราเด้อ <laughs> พี่ผู้บอกให้เอา ผู้สมรู้ร่วมคิดนี่
บ่เกี่ยว บ่เกี่ยวข่อยบ่เกี่ยวเด้อ
<laughs> ลูกสาวอีแม่เองน้องมัดเป็นผู้บอกให้เอา
ข่อยบ่เกี่ยวเด้อ
หนูแบ่งให้อยู่พ่ออีหยังใหม่
พ่อปงนะลูก
อีพ่อระวังเจ้า
โอ้เตะกินน้ำมอ
กินกล้วยแล้ว
โอ้ ป้าดกินกล้วยบำรุงกล้วย <laughs> หยอกหยอกหยอกอันนี้เตรียมน้ำกินย่ำเที่ยงตีนั่ง
ใช่ค่ะ
อีแม่นี่เฮ็ดอีหยังก่อน
อ่อมเครื่องใน
โอ้ย
ไก่
ไก่อีกแล้วผู้ขายกินน้ำบ่ได้ เหลือใจแท้ แต่ว่าหมอก็ยังบ่ให้กินปลาแดกเด้แต่ว่าอีแม่น่ะสิบ่ได้ใส่ปลาแดกหลายดอกคือ
บ่ได้ใส่หลายดอก
<laughs> เพราะว่าหิวอีหยังก็สิกินหมดละตอนนี้นี่มีบักกล้วยโอ้กล้วยบักหลาย
อิหยังคือบักกล้วย
บักกล้วยก็คือกล้วยนั่นล่ะ อืมเพิ่นเฮ็ดกุ้งฝอยกุ้งแห้งว่า เดี๋ยวกินอยู่ครัวหลายหลายพี่น้องว่าแต่ซอกหา เอาสิออกมากินได้บัดนี้ ขอบคุณนะครับ เกี่ยวซ้อมล่ำแล้วอันฉากนึงแล้วแต่ว่าอัน ใจสิขาด หิวข้าว นี่อันนี้นี่หมูนี่สุกแล้ว
อืม
เกี่ยงหม้อ
จงหมอ
เกี่ยงตับเพิ่นมากินแต่เช้าพุ่นอีพ่อกินหยังก่อน
หมอเครื่องเอ้ยออมคุณในไก่ครับของน้องเฮ็ด
อ๋อ เออ
มันบ่ใส่พี่บอกเลยครับพี่มันใส่ออม
<laughs> เขากินแบบบ่มีพริกมาๆบัดนี้พี่น้อง
มันเปล่าก็เลยบ่มีเวลาเฮ็ดเปล่า
กินข้าวพ่อนั่ง
เปล่าก็เปล่าเฮ็ดงาน
กินข้าวแล้วเราก็ เอาไปซ้อมต่อพี่น้องเอ้ย นี่แหละบรรยากาศคือเป็นคือจังฝนสิตกแท้ มื้อก่อนหันแดดว่าซั่นฮ้อนเอ้าอยู่ มื้อนี้มาอั่นฝนสิตก อีแม่ไปกับไผบัดนี้พ่อ
ฮะ
อีแม่เราไปซื้อของกับไผ
ไปผู้เดียวผู้เดียว
บ่
ครับ
ไปแต่โดนพุติน้องมัด
มาค่ะแม่ออกไปเมื่อกี้นี่
อืมเออ
ไปเอาไปพ่อมานี่
เราหันอันนี้ไว้แล้ว
อ่ะ
เราก็เลยออกไปแล้วว่าสิเฝ้าไปซื้อมา
อืม พี่น้องเฮ็ดแนวกินเช้าแล้วก็เฮ็ดแนวกินเที่ยง กินข้าวก่อนเด้อจริงๆกินกับอันข้าวเหนียวร้อนๆนี่ก็สิแซ่บแต่ว่าเรากินข้าวสวยก็ สะดวกดีพี่น้องมา อืม อืมแซ่บ มามาพี่น้องกินข้าว หมกปลาลูกคอก แซ่บแท้ นี่ กินจั่งซี้ล่ะ ง่ายอยู่ง่ายตัว
อืม
เบิ่งของอีพ่อ
อืม
อืม เหลือใจ
เหนือใจ
เพิ่นได้กินนั่นไก่
คนไทยเขาเห็นนะเขาเห็นนี่เขาบอกกินคืนบ่ลงเลยเพิ่น อืมอืม
<laughs> โอ้กินยังบ่ได้ มามาพี่น้องมาโอ้